เค ดิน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 
มา
มัน
ได้ค่ะ
อันนี้คือเหตุผลในการปั๊มนม
อ่าวันนี้มาให้กำลังใจ
คุณภรรยา
กันทั้งครอบครัวเลยในการถ่ายโปสเตอร์
ใช่ค่ะ หัวพะงอกพะแงกพะงอกพะแงกอยู่เนี่ยค่ะ
พี่ดาเป็นไงฮะกับการทำงานช่วงนี้กับการมาเวที
คือ
เวอร์ชันคุณแม่ลูกสอง
คอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่ง
จะบอกว่าต้องมีสมาธิมากขึ้นค่ะ แล้วก็ต้อง manage เวลาแบบเก่งๆ ดีๆ แล้วก็ต้องแบบ คือเข้าใจว่าคนมีลูกอ่ะมันแบบ ร้อยวันพันเหตุการณ์อยู่แล้วนึกออกป่ะ แล้วแบบดาเข้าใจเลยว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่า ตอนนั้นดาเคยดู documentary ของ Beyonce อะค่ะ
ค่ะ
แล้วเหมือนเขาก็เพิ่งมีลูกแฝดเหมือนกัน เขาบอกว่าเวลาเขามีลูกอ่ะบางทีสมาธิหรือความโฟกัสอ่ะ
อ่า
เขาอ่ะไปนึกถึงแล้วก็คิดถึงลูกมากๆ
อ่า
แล้วการที่เขามี mindset ยังไงให้ carry concert ให้จบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เราจำ blocking ที่เราต้องจำดาขอโทษนะคะดาต้องไปอย่างนี้นะพี่
ได้เลยได้เลยอ่ะ
ว่าเดี๋ยวน้อง
กล่อมกล่อม
ตาแป๋วมาก
พี่แต่ขอโทษนะ
เออ
ใช่ค่ะ
มิติใหม่
ได้เลยค่ะ
แต่ก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ
เออ
พี่ก็เลย
ดูอ่ะเอ็นดูอันนี้กี่เดือนคะตัวเล็กเนี่ย
อันนี้สองเดือนเมื่อวานนี้คร
สองเดือนเอง
โอั
บ
โอ้้
ค่ะ
แม่ก็คือปั๊มนมไปด้วยทำงานไปด้วยเลย
ใช่ใช่ก็
อืม
อ่า
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ปลดล็อก
อืม
skill ความแข็งแกร่งของคนแม่แม่คนไปอีกเลเวลหนึ่งค่ะ
ค่ะ อ่า
จากมีคนเดียวแล้วก็มีสองคน
เพราะว่าพอมีคอน
แล้วก็ต้องทำงาน
พอมีคอนเสิร์ตปุ๊บมันต้องมีคิวซ้อมเยอะพอ
อ่า
ใช่ค่ะ
สมควรพี่ดาเออมันจะจัดคิวแบ่งเวลายังไงในการเพราะคุณคุณเล็กก็เพิ่งคลอดอย่างเงี้ย
ก็ทุกอย่างก็ต้องมาลากลากมาใกล้บ้านมากขึ้นค่ะ
อ่า
เอ่อสตูดิโอหรือว่าการแบ่งเวลาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเริ่มแบบว่าจัดสรรเวลาให้ดีมากๆ มากกว่าเดิมอีกอืม
ค่ะทุกวันนี้ไปไหนก็กระเตงอย่างนี้เลยสี่คนอย่างนี้แบบนี้เลย
ใช่ค่ะกระเตง เพราะตอนนี้ยังเป็นเอ่อนมคุณแม่อยู่
ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ ก็เลยต้องต้องไปด้วยกัน
คุณพ่อ support ยังไงบ้างคะ
โดนแซวว่าจะต้องแบบแบ่งเวลาไปปั๊มนม
อ่า
ใช
แน่นอนระหว่างแบบซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
่
ใช่ค่ะ โดนแซวแน่นอน
อืมคุณพ่อ support ยังไงบ้างคะ
พยายามจะ support ทุกทางที่ที่ได้ครับเฉพาะแบบ responsibility ของแม่มันเยอะมาก
เออ
ก็เลยแบบพวกแบบ extra ที่ทำได้ผมก็จะพยายามจะทำทำไป support แม่ครับ
เออ ช่วงภรรยาทำงานเราก็
ใช่
ลุดูลูกสองเลยสอง
รับบท
ใช่ใช่ถ้าไม่มีงานด้วยนะ
เลย
<laughs> แต่บางครั้งก็มีก็เลยเราต้อง switch schedule กันแล้วก็มาเอาเอาคนมาช่วย
เอาคนมาช่วย
ค่ะ
ใช่เหมือนแม่ผมเพิ่งบินมาจาก แอล เอ มาช่วยดูแลเด็กครับ
อ๋อ
อ๋อ ก็คือแบ่งเวลาตอนทุกวันนี้ทั้งสองคนต้องการเวลาต่างกันไหมคะคนเล็กกับคนโต
เขาแต่เขาค่อนข้างไปด้วยกันค่ะ
ลูก เออ
อ่า
ทานกลางวันนอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยด้วยกัน
ใช
ก็เอ่อคิดว่าพอเขาเป็นผู้ชายสองคน
่
อ่า
โตไล่ๆกันสองขวบ
อ่า
เอ่อถึงสองขวบกับสี่ขวบก็เดี๋ยวเป็นเพื่อนกัน
อ่า
อ่
แล้วค่ะ ใช
อ่า
าค่ะ
่
แต่ว่าพี่ดาคือชินหรือยังคะ
อืม
ตอนนี้
ชินชินแล้วค่ะ รู้สึกการนอนการนอนหกชั่วโมงคือยาวเกินไป
อืม
คือยาวมากตอนนี้นอนสามชั่วโมงก็คือ fresh
ใช่ สงสารมากใช่
fresh มากเลยอ่ะเออ
สามชั่วโมงปั๊มนมสามชั่วโมงปั๊มนม
สามชั่วโมงแล้วคือ fresh แล้ว
อ่าโอเค
อ่า
หลายคนบอกว่าเหนื่อยแต่มีความสุขคำนี้
เออ
ใช่ค่ะ
จริงไหมคะ
ใช่ใช่นี่จริง
ใช่ เหนื่อยแต่มีความสุขแล้วเรารู้สึกว่าโอเค
ครับ
เรามีความเรามี direction อีกอันนึงในการใช้ชีวิตนอกจากเป็นชีวิตศิลปิน
อือฮึ
นอกจากได้ทัวร์คอนเสิร์ตที่เรารักที่เราชอบทำแล้วอะ
พาลูกไปด้วย
แล้วมันมันมีแบบมันมีกล่องความสุขที่บ้านอันเล็กๆ อีกอันนึงที่เฝ้ารอเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่
อืม
เออ
าอย่างงี้
ลูกคนโตเป็นไงบ้างฮะกับน้องคนเล็ก
เดเมียน
รักค่ะ
รักรัก
รักรักรักมาจับหัวแล้วก็แอบแปะเบาๆด้วยความเอ็นดูใช่
เราเราสอนเขาสอนเขาให้แบบดูแลน้องให้ช่วยดูแลน้องเอานี้หยิบนู่นให้น้องให้แบบ
ใช่
อ่า
ไหน
อืม
พยายามจะเข้ากัน
ไมโครโฟนอยู่ไหนคะ
อ่า
ไหนไมโครโฟนอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวไปดูดูดูกล้อง
Say bye
say hi
บา
เอ อ
Say kiss มั่ว
ย
อืม
เออ
เออทุกวันนี้ก็คือเป็นติดติดคนโตติด daddy มากกว่าปะคะ
เขาเริ่มไป hang out ด้วยกัน
เราไป hang out
ใช่ใช่
มากขึ้น
ด้วยกัน
ผมจะ
ค่ะเพราะคุณ
ค่ะ
ส่วนมากดูแลคนคนโตครับ
แม่ต้องดูคนเล็ก
อ๋
ใช่ครับ
ตอนนี้คือแบ่งแบ่งกันชัดเจนเลยไหมครับพี่ดาว่าแบบพี่พี่ดาโฟกัสคนเล็กแล้วก็
อค่ะ อ่า
ใช่ใช่ใช่ต้องแยกกันแล้วค่ะตอนนี้
ใช่ ครับ ต้องแยกครับ
อืม
แสดงว่าอืมทุกวันนี้ปาเติงปาร์ตี้ไม่มีแล้วทั้งพ่อทั้งแม่
จนกว่า โอ้โหตี้
ไม่มี
ตี้เมื่อไหร่คะดูสภาพ
ไม่มีเวลาให้เลยอืม
ตี้คือแค่คิดว่าจะแบบ
เออ
ออกไป
ค่ะ
ตัดเล็บก็ยากแล้วค่ะพี่ แค่ตัดเล็บ
ก็คือหยุดอยู่บ้านกระเตงสี่คนกันอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
พอมีลูกความสวีทยังเหมือน
อืม
เหมือนเดิมไหมคะ
เดิมไหมคะ
ต้องนัดกันค่ะอยากทำอะไรล่ะ
ต้อง
อย่างเงี้ย
จริง
เออ มันไม่มีทาง
จริง ใช่ใช่
จะทำอะไรกันเมื่อไหร่ล่ะ อย่างเงี้ย มันไม่มีทาง
เออ
ใช่
ค่ะ
เออ
ใช่แต่เราพยายามอะพยายามครับ
คือ ก็พี่พี่อยากได้คำตอบอันนี้ใช่ไหมล่ะ
หมายถึงว่าเราไม่ได้ทุ่มเวลาให้ลูกอย่างเดียวเราก็มีเวลาสวีทกัน
ต้องลง
เราก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยว
บ้าง
อ่า
anniversary เดือนหน้าเดี๋ยวไปแบบ
นัดกันหน่อย
ไปโรงแ
อาหาร
อ่
รม
ไปกิน
ไป
า
อะไร
กินบุฟเฟ่
อ่าใช้เวลาด้วยกันหน่อย
อ่าใช่ ใช่ใช่ต้องมีต้องมี
ถึงขั้นต้องลงตารางไหมพี่ดา
ต้องลงตาราง
จริงจริง
หมายถึงว่าแต่ละเดือนจะมีเวลาให้พ่อแม่สวีทกันกี่วันอย่างนี้
ว่างให้กัน
โอ้
วันเดียว
วันเดียวจริงวันเดียวจริง
วันสมันแต่จริงอันนั้นดาคิดว่ามันเป็นการเสียสละของพ่อแม่
ใช่
อ่า
yeah
เฮ้ย
วีนแล้ววีนวีนแล้ว วีนแล้วเริ่ม
การเสียสละของพ่อแม่นั่นแหละ ในช่วงในช่วงเขาเล็กๆ อย่างที่บอกค่ะว่าสองสามขวบเขาก็เป็น buddy กันแล้วเราพ่อแม่เราก็ปล่อยละ
ครับ
อ่า
อืม
อืม พี่
แต่ช่วงนี้ก็ไม่ยากใช่ไหมพี่ดาในการจัดการชีวิต
พี่จะปล่อยดาไปยังคะพี่
เอาจริงๆถามจริงยากขนาดไหนในการจัดการชีวิตพี่ดา
โยกอยู่อย่างนั้น
ยากสิคะ <laughs> ยากค่ะ แต่ว่าสนุกค่ะ เพราะว่าเอ่อตอนนี้น้องๆเข้าตารางแล้ว เขาเริ่มมีตารางของตัวเอง แล้วแล้วคนที่เอ่อมีลูกก็จะรู้ว่าเอ่อต่อไปเด็กๆจะมีตารางช่วงไหน
ใช่
เราก็จะเริ่มลงตัวละ
อืมฮึ ใช่
เออ
ไปยังคะ
ไปได้แล้ว
ไปได้เลยค่ะไปได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ